วัดอรุณาชเลศวร เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดอันนามาลายา เป็นวัดฮินดูที่อุทิศให้กับพระศิวะ ตั้งอยู่ที่เชิงเขาอรุณาชลา ในเมืองติรุวันนามาลัย ในรัฐทมิฬนาฑู ประเทศอินเดีย มีความสำคัญต่อนิกายฮินดูไศวนิกาย เนื่องจากเป็นหนึ่งในวัดที่เกี่ยวข้องกับธาตุทั้งห้า ได้แก่ ปัญจภูตา สทาลาม และโดยเฉพาะธาตุไฟหรืออัคนีพระอิศวรได้รับการบูชาในชื่ออรุณาชเลศวรหรืออันนามาลายา และมีสัญลักษณ์คือองคชาตโดยมีรูปเคารพของเขาเรียกว่าอัคนีลิงกัม พระมเหสีของปารวตีมีภาพว่าอุณนามาลัยอัมมาน หรืออภิธาคุชะอัมบัน เทพผู้เป็นประธานได้รับการเคารพนับถือในงานเทวรามของทมิฬไซวาในศตวรรษที่เจ็ดซึ่งเขียนโดยกวีนักบุญชาวทมิฬที่รู้จักกันในชื่อนายนา และจัดอยู่ในประเภทปาดันเปส รัสธาลัม มณิควาสาคร กวีนักบุญไซวะแห่งศตวรรษที่เก้าประพันธ์เพลงติรุเวมปาไวไวที่นี่กลุ่มวัดครอบคลุมพื้นที่สิบเฮกตาร์และเป็นหนึ่งในวัดที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียเป็นที่ตั้งของหอคอยเกตเวย์สี่แห่งที่เรียกว่าโคปุรัมหอคอยที่สูงที่สุดคือหอคอยทางทิศตะวันออกมีสิบเอ็ดชั้นและสูงหกสิบหกเมตรหรือสองร้อยสิบเจ็ดฟุตทำให้เป็นหนึ่งในหอคอยวัดที่สูงที่สุดในอินเดียที่สร้างโดยราชวงศ์นายกาวัดนี้มีศาลเจ้าหลายแห่งด้วยของอรุณาชเลศวรและอุณนามาลัยอัมมานที่โดดเด่นที่สุดบริเวณวัดมีห้องโถงหลายห้องสิ่งที่น่าสังเกตมากที่สุดคือห้องโถงพันเสาที่สร้างขึ้นในสมัยวิชัยนครโครงสร้างก่ออิฐในปัจจุบันสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์โจละในศตวรรษที่เก้าในขณะที่การขยายตัวในเวลาต่อมาเป็นของผู้ปกครองวิชัยนกระแห่งราชวงศ์สังคมะปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ราชวงศ์ซาลูวาและราชวงศ์ตุลูวาปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ วัดนี้ได้รับการดูแลและบริหารจัดการโดยกรมการกุศลศาสนาฮินดูและการกุศลของรัฐบาลทมิฬนาฑูวัดนี้ตั้งอยู่ที่ด้านล่างของเนินเขาอรุณาชาลาและหันหน้าไปทางทิศตะวันออกบนพื้นที่กว่าสิบเฮกตาร์กำแพงด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกยาวสองร้อยสิบเมตรหรือเจ็ดร้อยฟุตทิศใต้สูงสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดเมตรหรือ หนึ่งพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ฟุต และด้านเหนือสูง สี่ร้อยแปดสิบ เมตร หรือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ฟุต โครงสร้างก่อหินและหอคอย ในปัจจุบันมีอายุย้อนกลับไปในคริสตศตวรรษที่ เก้า ดังที่เห็นได้จากคำจารึกในโครงสร้างที่สร้างโดยกษัตริย์โจละผู้ปกครองในขณะนั้น คำจารึกเพิ่มเติมระบุว่าก่อนศตวรรษที่ เก้า ติรุวันมาลัยอยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ปัลลวะ ผู้ปกครองจากเมืองกันจิปุรัม มีหอประตูสี่หอ คือโคปุรัมทั้งสี่ด้าน หอคอยทางทิศตะวันออก คือราชโกปุรัมที่สูงที่สุดในวัด ฐานของราชโกปุรัมทำด้วยหินแกรนิตขนาด สี่สิบเอ็ด เมตร คูณ สามสิบ เมตร เริ่มโดยกษัตริย์กฤษณะเทวารยา ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แห่งราชวงศ์วิชัยนครา และสร้างเสร็จโดยเสวปะนายกะ ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ คำจารึกระบุว่าหอคอยแห่งนี้สร้างขึ้นตามคำสั่งของศิวาเนสาและโลคานาธาน้องชายของเขาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หอคอยทางทิศใต้เรียกว่าทิรุมานจังโกปุรัม และหอคอยทางทิศตะวันตกเรียกว่าเปโกปุรัม ทางภาคเหนือราคุนาธาพยุทธยามและสังกิถาสุธา ทั้งสองคัมภีร์นายักษ์ก็บรรยายถึงหอคอยเช่นกัน ทันจาวุรี อนาธระ ราชา ชาริตมู กล่าวถึงพระกฤษณะเทวรยาว่าเป็นผู้สร้างหอคอย และบริเวณด้านนอกของวัด วัดมีทั้งหมดห้าบริเวณ โดยแต่ละบริเวณมีนันทิขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นวัวศักดิ์สิทธิ์ของพระศิวะ หอคอยต่างๆได้แก่ วัลลลามหาราชาโคปุรัม และกิลีโกปุรัม หรือแพรอตทาวเวอร์ ตำนานของฮินดูกล่าวว่า ครั้งหนึ่ง พระนางปาราวตีต้องการจะล้อเล่นกับมหาเทพ จึงแกล้งปิดตาพระศิวะ ซึ่งแม้จะเป็นเพียงครู่เดียว แต่ความมืดได้เข้าครอบคลุมจักรวาลและมนุษย์โลก เหมือนนานชั่วกับชั่วกัน เพื่อไถ่โทษในความผิดครั้งนี้ พระนางจึงต้องสวดมนต์ภาวนา พร้อมกับสาวกพระศิวะ พระศิวะปรากฏกายในรูปของเสาไฟมหึมา บนยอดเขาอันนามาลัย เพื่อคืนแสงสว่างให้กับโลก และพระองค์ได้รวมร่างกับพระนางปารวตี ในภาคอันธนารีสวน ครึ่งบุรุษครึ่งสตรี อีกหนึ่งตำนานกล่าวถึงภูเขาอันนามาลัย หรือเรสมนเทียน ซึ่งอยู่ด้านหลังเทวาลัย ถือว่าเป็นศิวลึงที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย เป็นต้นกำเนิดตำนาน ลิงโคทภวะมูรตี ที่พระศิวะปรากฏกายขึ้นมาในรูปของเสาเพลิงจากพื้นดิน พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า พระวิษณุแปลงกายเป็นหมูป่าขุดลงไปในพื้นดิน พระพรหมแปลงกายเป็นหงส์บินขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่อหาปลายที่สุดแห่งเสาเพลิงทั้งสองด้าน แต่ก็ไม่มีผู้ใดหาที่สุดแห่งปลายเสาเพลิงเจอ พระกฤษณะยอมรับความจริงว่าหาไม่เจอ และเตรียมจะยอมรับความพ่ายแพ้ส่วนพระพรหมโกหกว่าหาเจอ จนพระศิวะพิโรธ และสาปไม่ให้พระพรหมมีเทวาลัยเป็นของตนเอง